กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะ Jujutsu ใหม่มาล่าสุดมาแล้วนะมา store ไทยแล้วแบบโค้ดแจกเยอะมากนะ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Set Zero Cabal PUBG Free Fire อาร์ วี Mission ทุกวันของไข่เซเรียล Genshin Impact ฝากไปด้วยสำหรับ Seven Knights Rebirth รับเติมทุกแพ็คนะฮะใช้เพียงแค่ ไอ ดี Pass ในการเติมนะตู้ใหม่กิจกรรมใหม่มาแล้วใคร ตัวใหม่ไม่ ซี สอง ซี หก ก็เติมมาร้านแล้วได้ยิ่งเติมยิ่งถูกนะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนต้อง โอ Top Up นะฮะ ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะและแอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยนะฮะเติมเกมเติมถูกต้อง โอ Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนยิ่งเติมยิ่งถูกนะครับผม มาดูตัวนี้ตัวใหม่นะครับ นี่ฮะ มันจะเดิน มันจะไม่อยู่กับที่ฮะมันจะเดินได้ครับเวอร์ชันนี้ โคตรน่าเล่นนะผมบอกให้ นี่ นะมันจะไม่อยู่กับที่แล้ว มันจะเป็นขยับ ตัวไหนล้วงหลังได้สบายตัวไหนเป็นแท้งจำเป็นต้องมีนะ นี่เป็นเวอร์ชันที่ใหม่ที่สุดแล้วนะสำหรับ แนวนอนนะครับผม มีหลายตัวมากนะไอตัวเทพๆนี่ที่ผมชอบนี่ก็ยังมีนะไอตัวถือดาบใหญ่ๆ เนี่ยภาพสวย skill ดีนะ สีสันสดใส นี่เปิดกระชาดอกแรกนะผมของฟรี น่าจะเป็นตัวแจกนะ อุ้ยแจกตัวนี้เลยเหรอ ไอตัวนี้เวอร์ชั่นเก่ามันเป็นตัวฮิวนะครับผม แต่เวอร์ชั่นอันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ เนี่ยมันจะไม่เหมือน Jujutsu เวอร์ชั่นไหนนะมันจะเดิน ตามตำแหน่งนะตัวไหนเดินทะลุหลังไปเลยนะครับผมอันไหน ซอยอยู่แถวหลังก็จะไม่เดินนะฮะก็จะยืน นี่นี่เด้งเลือด นี่ skill พลังจิตเด้งเลือดนะอันนี้ ไปเยี่ยง ใครหาเกมแก้ขัด store ไทยเล่นอยู่นะ นี่ตั้งชื่อนะผม อืมอาจจะได้ โอเคนะก็ไปอัพฮีโร่ของเรานะ ไอตัวนี้ก็แจกนะพี่ อ่ามีแพนด้า ไอหมีนี่เป็นแท้งเหมือนจะเดินทะลุไหม นี่ครับ skill สวยๆนะครับ เฮ้ยแจกเนกุมิ ลูกรักเก่านะครับผม โอ้นี่ร่างธรรมดาหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ buff ธาตุมีไหมเนี่ย มีแต่แพ้ชนะธาตุนะครับผม เหมือนเราจะโดนล้วงนะ น้องคนนี้ปล่อยกระต่ายนะอ้าว เวอร์ชันนี้เนกุมิทำไม <laughs> ดำดำดินวะ เออ อูน่าเล่นมาก เนี่ยตัวนี้แจกดีมากฮิวนะเนี่ย เนกุมิร่างร่างนี้ดำดินนะครับ ดำดินปล่อยนกนะ อ่านชื่อผิดชื่อถูกนะจำไม่ค่อยได้เนี่ย อันนี้เป็นเบื้องต้นน่าจะไม่เก่งเท่าไหร่มั้งเนี่ยผมว่า ต้องไปหา tier list นะ น่าจะมีแล้วแหละ นี่ครับ โอ้โหมันแจกอย่างนี้เลยครับแจกทำขอบเลยครับ เล่นไม่ยากครับตัวซ้ำตัวซ้ำกินเป็นเป็นตัวขอบเนาะขอบหนึ่งดาวแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำ หาธาตุน้ำหนึ่งดาวมากินก็เป็นสองดาวอันนี้อัพง่ายเลยนะครับ นี่ พอหนึ่งดาวเราโหดเลย นี่สามารถปล่อยกระต่ายไปไกลได้แล้วก็ ฮิวเพื่อระยะไกลได้ด้วยนะครับ เป็นไง ของดีนะเล่นแก้ขัดสบายสำหรับคนชอบ Jujutsu นะไอ้นี่มาแล้วนะบอส ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วเกโตะนะเออ เฮ้ยชื่อตรงนะครับผมเกมนี้ เซิร์ฟเวอร์ยังน้อยอยู่เลยนะเวอร์ชันใหม่เนี่ย เข้ามาไม่ได้ดูเวอร์ชันเซิร์ฟเวอร์ด้วย chapter สองอ๋อนี่จบ chapter แรกแล้วนะเดี๋ยวโค้ดแจกมันเยอะอยู่นะ โอ้โหไอตัวนี้ปีศาจนี่ว่ะ ร่างปีศาจนะตัวนี้เคยดูการ์ตูนภาคแรกอยู่ตอนแรกไม่ใช่ภาคแรก อ้าวนี่นี่ดาบใหญ่ตัวนี้แหละที่ผมชอบนะเก่งทุกเวอร์ชันเลย นี่ตัวนี้แหละ แต่เวอร์ชันนี้ไม่รู้จะเก่งแค่ไหนนะครับ อุ้ยเป็นตัวเติม หนึ่งจุดเก้าเก้า แทงอยู่นะเนี่ย เป็นตัวเติมธาตุแสงตัวนี้ครับผม เปิดได้มาแล้วก็เอามันมาใช้เนี่ยเก่งเลยนะ ไปต่อนะครับผม อันนี้คูณสองได้ยัง ได้แล้วครับผม มันเลยวะ <laughs> เพลินอย่างนั้นเนี่ย ไปเยี่ยมเขาให้นะทำให้ตาย ไอ้น้องคนนี้ก็ใช้ได้ดีอยู่นะ ปล่อยปล่อย skill ไกลมากเนี่ย ผมไปหา tier list แจกใน คลิปก่อน เอ้ยแจกใน stream ก่อนนะ store ไทยด้วยนะ งานดีมาก เฮ้ย คล้ายๆกับไอ้นารูโตะเลยนี่หว่า ที่ผมเล่นเมื่อวานเนี้ย แต่อันนี้มัน store ไทยไง สบายนะนั้น อันนั้นมัน store อินโดเนาะไม่เข้าสักที อันนี้ฟรีอะไรของมันวะเนี่ย อ๋อ reset โอ้ไม่น่ารีเลย โอ้ยมือบอล ยังไม่ได้ซื้อไปหา reset เนี่ยดูก่อน ดูดีๆนะ อันไหนมันลดราคานะครับผม เนี่ยเหมือนนารูโตะเลย เนี่ย เล่นไปสักพักจะได้ใบกระชาเยอะผมรู้แล้วนะฮะ เหมือนนารูโตะเลยแต่เป็นใน Jujutsu มานะฮะ เนาะเหมือนเด๊ะเลยอ่ะ เดี๋ยวเล่นสักพัก ใส่คงใส่โค้ด ของเยอะของถูกซื้อถูกนี่นี่ อันนี้ฟรีด้วย เห็นไหม รีไวนะจะมารับตรงนี้ เพราะว่าตะกี้เห็นแวบๆเอ๊ะตรงไหนนะได้ยังห้าร้อย เห็นเลยอะตะเกีย quest ไหนวะ นี่เปล่า ไม่ใช่ ก๊อปปี้เพื่อนได้ด้วยอันนี้ ตรงไหนวะตะเกียซื้อห้าร้อย นี่เปิดสิบกองได้เหมือนกันเลย น่าเล่นน่าเล่นอันนี้ ตัวไปหา tier ก่อนนะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ อันนี้มันจะแจกคล้ายๆกันเลยนะ เดี๋ยวตัวดีๆจะแจกรอบสองนะ ประมาณด่านสาม จบด่านสี่ อันนี้เป็นอะไรนะไม่ต้องคิดมาก เอ๊ะตรงไหนวะผมกดตะกี้ซื้อห้าร้อยนะ ห้าร้อยใบอะ ห้าใบร้านค้าเออ ใช่ใช่ร้านค้านะ นี่ไงห้าใบ อันนี้ ไม่ต้องนะ ก็ไปเปิดกระชาก่อนช่วงแรกแต่ถ้าเล่นจริงๆเปิดไปเรื่อยๆก็จะอุ้ยหลายใบเดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมใส่โค้ดนะ Setting Gift Code นะ Music นี่ปรับภาพให้สุดไปเลยนะผม อยู่เซิร์ฟไหนมาดูได้ไหมเนี่ย ผูกบัญชีออเดอร์ข้างล่างนะ เอามาดูตรงนี้ไม่ได้เหรอ ไม่รู้อยู่เซิร์ฟไหนนะเข้ามามั่ว นี่ไงเซิร์ฟ เอเปก ยี่สิบหกนะ เอ่อ มันมีด้วยเหรอวะโค้ดแบบนี้ <laughs> ผมลองใส่ดูก่อนนะ เอา จะใส่ได้ด้วยนะท่านหาว่าไปนะ โค้ดเยอะมากอะ แต่ใส่ง่ายอยู่นะ แล้วอันนี้เนี่ย หกหก โอ้นี่น่าเล่นกว่านารูโตะ เจ็ดเจ็ดนะ แปดแปดโอ้โหโค้ดเยอะมากนะผม ผมใส่ให้ดูหมดเลยนะ เก้าเก้านะ เจ็ดแปดแปด เก้าเก้า เฮ้ย วี พี หกหกไม่มีเหรอ มีอันเดียวเองไง อันนี้สิบใบนะไหนลองดิ วี พี หก เจ็ดเจ็ดมีไหม ไม่มีฮะ เก้าเก้าไม่มีมั้ง เหลือเชื่อมี วี พี เดียว <laughs> ปกติเป็นเป็นพื้นฐานเนาะ หกหก อันนี้ยังใส่ง่ายอยู่นะ หกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปดนะ ก็ถือว่าใบกระชายังไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวนะ โอ้โหคนมันเยอะมากเลยท่าน อุ้ยแจกเสร็จไอ้นี่เหรอเกือบเกือบครบเป็นตัวเลยอะ ไปหาเพิ่มนะ โอ้ ผมว่าต่อไปมีแต่เศษแล้วมั้งเนี่ย ซากุนะนะฮะ ใช่ไหม นี่ไง หลังๆจะเป็นการแจกเศษ แจกทำไมวะ <laughs> เออแจกเป็นตัวไม่ไม่ดีกว่าเลย เดี๋ยวผมใส่ให้ดูทุกโค้ดเลยนะ อันนี้ใช้ไม่ได้เหรอ อ้าวอันนี้ใช้ไม่ได้ฮะ หมดอายุนะ อีกสองสามโค้ดนะสุดท้าย โอ้โหนี่ไงเศษที่เราต้องใช้ตัวตัวซ้ำนะ มันแจกครึ่งหนึ่งแล้วให้เราไปหาเอาเองอะเรื่องของเรื่องอะปัญหา นี่ทรัพยากร อ่ะ คัดลอกอันนี้ ใส่เข้าไป ได้แล้วนะฮะทั้งหมดมีแค่นี้แล้วก็ บวกออนไลน์เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆมันจะแจกอีกนะใบกระชาเยอะอยู่ นี่ผมเล่นแค่ด่านสองเอง กวาดมาได้แค่นี้เดี๋ยวจะมีเพชรซื้ออีกเยอะอยู่นะ อันนี้อะไรวะเปอร์เซ็นต์การออก อ๋อยิ่ง ยิ่งเปิดเรื่อยๆเปอร์เซ็นต์ยิ่ง ยิ่งจะดีขึ้นนะเหมือนไอเดนนะ ไอเดนเก็บเวลอ่ะ อันนี้ อันนี้ตู้ประจำธาตุใบธาตุอุ้ย ใบธาตุมีตั้งยี่สิบกว่าใบเลยเหรอ เราต้องดูก่อนเราเน้นธาตุอะไรเนี่ย แล้วก็ไปเปิดหาตัวประจำธาตุ ไอตัวต้นไม้ต้องหาไว้ ไอตัวนี้ออกตลอดเลยนะวะ มาแล้วครับแพนด้าเนี่ย ธาตุแสงเหรอ โอ้ไม่เกลือนะเนี่ย โอ้ไอตัวนี้น่าจะเป็นอะไรนะฮะ เทพเทพสักตัวดิแดงๆอ่ะ เอส พี อ่ะ น่าจะเป็นอะไรนะตัวนี้ นี่อะไรมันจะมีแค่ไม่กี่ skill ของแท้มันจะมีหลาย skill นะสี่ skill นี่ ควิกดาวซ้ำให้ไวที่สุดนะ หาธาตุน้ำมาให้กิน เดี๋ยวไอ้พวกนี้เอาลงสนามก่อนเก่งไม่เก่งนะไฟ เขียวแสงแน่ๆตัวนี้ ไม่ใช่แสงอันนี้ดินแพนด้าเป็นดินนะ มันให้อัพเวลยังวะ เราก็อัพตัวนี้นะครับผมก่อน สตาร์อัพ อัพแค่นี้เองเหรอเวลหกนะ นี่พวกนี้ต้องใช้ อันนี้ไม่เหมือนนารูโตะตรงที่ว่าอัพเวลได้แค่นี้ <laughs> ตามตัวหลักนะฮะ ไปที่เหลือลงสนามมีสายสัมพันธ์แน่นี้ ไอตัวดาบใหญ่นี่เท่จัดเลยนะทำไงจะได้ <laughs> อัลบั้มนะผม อันนี้เหมือนนารูโตะนะตอนนี้ เก็บไว้ format ตรงนี้นะอันนี้ สอง แพนด้าลงนะช่วยหน้า อ้าว ลืมอ้าวอัพแล้วนี่หว่าเอานี้ไว้หลังนะ บัฟธาตุไม่เห็น ไม่นะ มีแต่แพ้ชนะธาตุนะ ก็อย่างนี้เล่นอย่างละธาตุก็ได้ครับ สองสามหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะจะใช้ทรัพยากร ขึ้นเยอะนะครับ โอ้เดินหน้าสามตัว แพนด้า skill คล้ายๆกับไอ้ไอ้เสื้อเหลืองเลยอะ ใครจะรีก็ไม่ยากนะสมัคร สมัครใหม่เรื่อยๆนะ สมัครชื่อสมัครนั่นเรื่อยๆส่วนผมใช้ Gmail นะเล่น ใครอยากลองครับจัดได้เลยนะสโตร์ไทยด้วยนะ โค้ดแจกเพียบ ก็ประมาณนี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม